ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kmk Kimiko ครับผม วันนี้ก็อยู่กับเว้นใหม่นะที่ชื่อ ไม่ใช่เว้นชื่อว่า แต่เป็นกิจกรรมเลหลังตัวละครนะฮะมีทั้งสวีชิเอลนะฮะจูน่านะโกลเด้นคาเลน ไวเลนบียองเกชวาเลนไทน์นาโอมินะฮะแล้วก็เพ่ยเพ่ยที่ถูกปลุกแล้วก็เจ้าหญิงนะฮะ คือผมมาบอกก่อนเลยว่าผมลองสุ่มแบบเขาเรียกอะไรกล่องฟรีไปแล้วนิดนึง ก็ได้มาอันนึงนะดังโก้ คือต้องเก็บอย่างละสามอันสามอัน คือมีต้องเก็บทั้ง วงกลม ดาวแล้วก็ร่มนะฮะ คือส่วน F บวกที่เหลือก็คือต้องเก็บอย่างละสามอันนะ คือในเวนเนี้ยผมอยากได้สวีทชีเอลนะฮะ เพราะว่า คือการ์ดมันดูแบบมีความเก่งแล้วผมอยากเล่นตัวพวก ป้ายจับอ่ะ เออ เอาง่ายๆเลยคืออยากเล่นตัวป้ายจับ เพราะผมคิดว่ามันเก่ง ผมเลยอยากทำเวนนี้นะ ก็ผมให้งบประมาณอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน สำหรับสวิตช์เอล แต่ถ้าได้ตัวอื่นก็ ก็ดีนะ เอาจริงๆ คือเดี๋ยวผมแนะนำก่อนดีกว่าว่าตัวไหนดีบ้าง มีสวิตช์เอล จูน่า ไวเลน บียองลัง วาเลนไทน์ นาโอมิ เพยเพยนะ หกตัวนี้นะ เป็นการ์ดที่ดีมาก ไป เดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลย เออ ลืมบอกนี่ มีสูงสุดของกิลด้านล่างด้วยนะ ก็อย่าลืมมารับนะ พันเพชรฟรีนะ แล้วก็นี่ครับ กิจกรรมส่ง cover ด้วย แล้วก็กิจกรรมเล่นนะ ผมก็ไปลองเล่นแล้วนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราลองสุ่มกันก่อนเลยดีกว่า ที่สองร้อยแรก ปึ๊บ ปับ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  หืม แบบนี้เพ่ยๆออกดีแน่เลย เริ่มต้นที่หมื่นห้านะ โห วงกลมไม่ออกเลยนะ นี่พูดถึงวงกลม เฮ้ย สมุดอัญเชิญของใครวะ <coughs> เฮ้ย มาว่ะ เอาจริงๆ จูน่าผมก็อยากได้อยู่นะ ความสามารถมันก็เก่งอยู่นะ เดี๋ยวเราจะสุ่มไปที่ สองพัน เพชรด่วน ว่า สองพัน เนี่ยได้อะไรบ้าง แต่ที่รู้เนี่ยคือได้มาตัวหนึ่งแล้ว ที่เท่าที่จำได้นะ เฮ้ย สมุด โอ้โห ปับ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  หืม ไม่ได้อยากได้เพยเลย เพยมีอยู่แล้ว โอ้โห เดี๋ยวเปิดกล่องฟรีกัน ตึ๊บ อืม เฮ้ย วงกลม โห วงกลมนี่เพิ่งเห็นไอ้เชี่ย ปกติเห็นแต่การ์ดใบอื่นนะ เดี๋ยวมาเปิดแพ็กฟรีกัน เฮ้ย วงกลมสวยงาม คือล่มกับดาวนี่ไม่ค่อย อยากได้นะ อยากได้วงกลม เฮ้ย คาเลนว่ะ เสื้อ โอ้โห นี่ดู นี่แค่สองพันนะ ผลประกอบการก็ได้มาตัวหนึ่งนะ ก็ถือว่าไม่แย่นะ แต่การ์ดที่เราอยากได้ยังไม่ได้เลย อันนี้ก็อย่าลืมทำกิจกรรมนะครับ แค่ล็อกอินแล้วก็เข้าไปเล่นนะครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะนี่แหละ ถึงจะได้ ไป ต่อไปพันที่สาม อือหือ เฮ้ย แม่งเอ้ย การ์ดเต็ม เดี๋ยวขออัปเกรดการ์ดรอแล้วกัน ดูก่อนสิมีรวมเอาเนี่ยมีรวมด้วยนะ อย่าลืมมาลองรวมสุ่มดูกันเล่นๆอ่ะ ชิวๆแบบ เว้นนี้คืออย่างน้อย เราจะต้องได้ตัวที่เราต้องการสักนิดนึง ไม่งั้นจะถือว่าผิดเป้าหมายที่อยากได้ของตัวละครนะฮะ เนี่ยคือไอ้นี่เยอะมาก ย่อยทิ้งไปเลย ยังไงมันก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว เอาจริงๆอยากกดขายนะ แต่กลัวมัน ไม่ใช่กลัว ผมอยาก ผมรู้สึกมันเปลืองวัตถุดิบอะ ก็เลยแบบ ไม่ค่อยอยากจะแบบไอ้นี่เท่าไหร่ขาย เสียดายเอาง่ายๆเลย เออ ผมเป็นคนแบบเสียดายของไง ของบางอย่างมันได้มายากก็เลยอยากแบบเก็บไว้เป็นที่ระทึกนะฮะ ช่วงนี้ก็อัปเกรดการ์ดรออยู่ครับ ก็กอกันไปได้นะครับ ไปดูตอนที่สุ่มต่อเลยก็ได้ครับ นี้ต้องอัปเกรดย่อยการ์ดที่แบบไม่จำเป็นก่อน อืม เว้นนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะ แต่ว่าก็แบบมีความหลากหลายนะ ให้พูดยังไงเดีย คือเว้นเนี้ยมันดีนะสำหรับผู้เล่นใหม่อะ เพราะว่าการ์ดเล่หลังอะ การ์ดพวกเนี้ยถือว่าเป็นการ์ดที่โหดมากสำหรับผมนะ คือยังไงอะ ต่อให้ทำเว้นเนี่ย ก็คือใช้การ์ดพวกเนี้ยได้อีกนานแน่นอน ผมว่า คือตัวมันเก่งอะ เอาง่ายๆเลย ตัวมันเก่งมากสำหรับผมนะ อือฮึ อืม อัพแล้วไม่ติด Excellent นี่โคตรเกลือ อ่า สามสิบแล้วสวย เดี๋ยวสุ่มต่อดีกว่า ตอนแรกเมื่อกี้ใช้ได้เคที่นะ เราสุ่มไม่ดี เปลี่ยนเป็นลูกรักของเราคืออีอันนะฮะ ไปต่อ จากหมื่นห้า นี่คือสามพันนะยังไม่ได้เขาเรียกอะไร ของที่แบบเป็น top top เลยนะ ผมดูแล้วผมน่าจะโดนหนักแน่เลยว่าเวนนี้ เนี่ยสามพัน คือ ไอของชีเอลอะยังไม่ออกเลยนะ เดี๋ยวไปทำไว้แน่รหัสรองอีกด้วย แน่นอนว่าเดี๋ยวมีคลิปให้ดูแน่นอนครับ <coughs> ผมอยากได้จูน่านะ ถ้าไม่ได้ชีเอลอะ ขอละนะ อย่าเกลือเลย โอ้โห ไม่เชื่อได้แต่วงกลมมึงเอามาทำไมเนี่ย อ่า เกลือมาก โอ้ ห้าพันไม่ได้อะไรเลยเหรอเนี่ย สี่พันแล้วนะตอนเนี้ย ชีเอล ที่อยากได้คงต้อง จากลากันแล้วสินะ เจ้าหนูชีเอล โห เกลือมากเลยอะ คือแบบ เนี่ย ไอ้เหี้ยมีโอกาสได้อีบวกไหมกูว่ากูโดนเป็นหมื่นแน่เลยวันนี้ ดูจากสภาพอะ เศร้าเลยเนี่ย เอาใหม่ ไม่เป็นไร เรายังเหลือเพชร ไปต่อ เติบเติบเติบ ห้าพันเพชรแต่ไม่ได้อะไรเลยอะโห เสียใจเนี่ย เว้นเนี่ย เว้นที่อยากได้กับเกลือขนาดเนี้ย โอ้โห ห้าพันเพชร อะไรอ่ะ มันเกลือเกิน คือกูดวงดีมาหลายเว้นเกินไปหรอ มันเลยไม่ให้กูเนี่ยเหี้ย เกลือมาก แบบอื่นให้ไม่ได้อะ ลองสุ่มอีกสักพันหนึ่ง แม่งถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว หมดคำจะพูดกับเวนนี้ ตานามามึงมาทำไม มึงมาทำไม ไม่ทำแล้ว แม่ง คือผมอะดูแล้วถ้าสุ่มต่อไปกูได้การ์ดเดิมแน่นอนไอ้เหี้ย เอามาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย แม่ง ก็ พอแค่นั้นแหละ กับการสุ่ม ก็เหลือแค่กล่องฟรีอะ ถ้ากล่องฟรีมันมากูสุ่มต่ออะ กูพูดเลยถ้ากล่องฟรีมาเนี่ย เศร้า เกลือมาก เกลือมากไหม เชี่ยไม่ได้อะไรเลย หกพันผมดูดิ นี่หกพันแบบแทบไม่ได้อะไรเลย จะได้เพิ่มมึงก็ไม่ให้กูไอ้เชี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยนะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ